งั้นฉันต้องปล่อยปลาหมอปลาไหลฉันกินอยู่
อ่าตอนนี้สัญญาณสัญญาณไลฟ์ไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้เรา
นี่รถเราไหม
แห่ผ้าพระธาตุเสร็จแล้วบรรยากาศแห่ผ้าพระธาตุเดี๋ยวจะลงเป็นวิดีโอให้ดูนะเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อสัญญาณเน็ตไม่ไม่ไม่ดีนะคะแต่ตอนเนี้ยเรากำลังจะไปที่ริมโขงกัน นะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันเราจะไปปล่อยปลาไหลกับปลาหมออ้าวคุณ
ใช่คันนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
คุณ นี่ ไม่ใช่ของเราแปดหก กางเกงมีทั้งกางเกงมีทั้งผ้าถุงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้า
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เออ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
พี่ไก่
นี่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  ถุงปลาไหลปลาหมอ
ปลาไหลปลาหมอค่ะ
นะคะเรากำลังจะเอ่อไปปล่อยปลาไหลปลาหมอกันที่ริมโขงนะคะ ตอนนี้คือสัญญาณไลฟ์ไม่ค่อยดีนะคะนุชนุชจะไลฟ์ให้เพื่อนๆดูไม่ค่อยได้นะคะตรงไหนที่มีสัญญาณก็ติดตามกันได้แต่ถ้าตรงไหนไม่มีนะคะเอ่อเราก็
คุณนุช
นะคะ
เอ่อส่งจิตกันมาก่อนนะคะเดี๋ยวนุชจะ
พระอาจารย์ร่วม
อ๋อพระอาจารย์ร่วม
ลงลงบุญ
ทำบุญปล่อยปลา
อันนี้ให้ดูนะคะนี่นะ นะคะขณะนี้ก็เรา กำลังจะมาปล่อยชีวิตปลากันนะคะ
นี่ใครเอากระเป๋าไอ้ใครเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อระวังนะก้มๆอ่ะ
อ๋อก็โดดโดดน้ำพุร้อนไปแล้วไง <laughs> ของหนู เรื่องนี้ไม่รู้โทรศัพท์จะโดดหรือเปล่านี่นะคะบรรยากาศริมโขงนะคะ ก็บรรยากาศนะแต่ว่าคือสัญญาณไลฟ์ไม่ไม่มีนะคะ นี่นะคะ เราจะมาปล่อยปลากันนะคะ ปลาแม่น้ำโขงกัน อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะปลาไหลสมองนะคะ บรรยากาศตอนนี้ตอนนี้ริมโขงน่าจะแห้งมากนะคะแห้งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเห็นเห็นทราย นี่นะคะ บรรยากาศริมโขงที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ แดดก็ จ้าแต่ก็เนาะ เอาละค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนนุชไลฟ์ไม่ได้นะคะอยากให้เพื่อนอยู่ในวินาทีนี้กันมากเลยแต่คงต้องลงวิดีโอให้ก่อนนะคะ เราจะปล่อยปลาหมอและปลาไหลแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะสาธุค่ะ โอเค นี่นะคะ อาจารย์บอกบุญหน่อย
บอกบุญว่า
เนี่ยค่ะกำลังมาปล่อย
นี่ก็ปล่อยปลา
คนละถุงนะคะคนละถุง เอาปลาหมอไปไหน เพื่อนเอามาให้เพื่อนเปล่า ติ๊ก เพื่อนเอามาให้หนูเปล่า นั่นแหละเอามาไม่มีใครถือมาให้ อ่าอ่า แม่ไม่ลง
ไม่ไม่ลงไม่ไหวแล้ว
อธิษฐานมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแทกพอดีกระดูกหลัง โอ้โห ป้าหมูเก่งมากเลยแม่หมู
เอ้ยไหน
ใช่สาธุอนุโมทนา <laughs> ไม่กล้าลงกลัวหก
อ่ะสำนึง
ใช่
แม่
กล่าวคำก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเด้อ
ไม่ใช่อะไรนั่ง
ผมมาโดนฝากมาเต็มเลย
อ่ะ
เอาจะลง
ของสำเริง
ไม่ลงแม่ฝากลงมาหมดแล้วแม่
ขอเทพยดาทั้งหลาย
มีพระอินทร์พระพรหม
มีพระอินทร์พระพรหม
พระยมพระกา
พระยมพระการ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
จ้าจตุโลกบาลทั้งสี่
สิริคุตตาอมาตย์
สิริคุตตาอมาตย์
เป็นบัญชี
ที่เป็นบัญชี
พระมาตลี
พระมาตลี
พระทศรส
พระทศรส
ท้าววิรุณหก
ท้าววิรุณหก
ท้าววิรุณปาก
ท้าววิรุณปาก
แม่นางพระธรณี
แม่นางพระธรณี
จงเป็นสักขีพยาน
จงเป็นสักขีพยาน
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ในวันนี้ข้าพเจ้า
ในวันนี้ข้าพเจ้า
ถวายสรรพสัตว์
ถวายสรรพสัตว์
ถวายแด่คุณพระพุทธ
ถวายแด่คุณพระพุทธ
พระธรรมคุณพระสงฆ์
คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
พุทธานุภาพ
ขอพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
นุภาพ
สังฆานุภาพ
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
รับทราบกุศลเจตนา
ให้สร้างกุศลเจตนา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์
ช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์
ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
จนสิ้นอายุขัย
จนสิ้นอายุขัย
ด้วยอำนาจของกุศลบุญนี้
ด้วยอำนาจของกุศล